พื้นฐานบุคลิกภาพแรกคือพวกเฉื่อยชา จุดเด่นของคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้คือเป็นคนง่ายๆ สบายๆ และน่าคบ ส่วนข้อด้อยคือความเฉื่อย หากคุณเป็นคนเฉื่อยชา แล้วจะสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองได้อย่างไร คุณต้องค้นหาคุณค่าในสิ่งที่อยากทำ เมื่อคนเฉื่อยชาได้เห็นคุณค่าของการทำอะไรบางอย่างแล้ว พวกเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เป็นอันขาด พวกเจ้าอารมณ์จะตรงข้ามกับพวกเฉื่อยชาอย่างสุดขั้ว จุดเด่นคือเข้าควบคุมทุกอย่างได้ง่ายและตัดสินใจรวดเร็ว ส่วนจุดด้อยคือถ้าไม่ได้เป็นคนควบคุมจะไม่ยอมเข้าร่วม คุณต้องให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตัวเองเลือก คนที่รักความสนุกสนานมากที่สุดในบรรดาบุคลิกภาพทุกแบบคือคนร่าเริง ซึ่งมักเป็นดาวเด่นของงานเลี้ยงทุกงาน ส่วนจุดด้อยคือ มักขาดความมุ่งมั่น หากเป็นคนร่าเริง แล้วจะสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองพัฒนาได้อย่างไร คุณก็ต้องทำให้เป็นเรื่องสนุก บุคลิกภาพสุดท้ายคือ คนเจ้าระเบียบ พวกนี้ต้องการทำให้ชีวิตสมบูรณ์แบบและมีจุดเด่นคือ ใส่ใจกับรายละเอียดทุกอย่าง แต่ด้วยความปรารถนาจะทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ จึงกลัวว่าจะทำผิด หากคุณเป็นคนเจ้าระเบียบ แล้วจะสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองอยู่เหนือความกลัวนั้นได้อย่างไร คุณก็ต้องเน้นที่ความสนุกสนานในการเรียนรู้รายละเอียดทั้งหลาย และศักยภาพของการพัฒนาเรื่องนั้น จะเห็นว่าบุคลิกภาพทุกแบบล้วนมีจุดเด่น ฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องของแรงจูงใจ ก็ต้องใช้ประโยชน์จากจุดเด่นในบุคลิกภาพของตัวเอง